สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่บูธกิจกรรมทิพรสชิมชิวกลางตลาด วันนี้นะคะเราอยู่กันที่จังหวัดกาญจนบุรี ตลาดท่าม่วงนั่นเองนะคะ วันนี้กิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมายเลย ผลิตภัณฑ์ใหม่จากทิพรสวันนี้นำมาแจกกันฟรีๆเลยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ซองสีฟ้านะคะ รับกันไปก่อนได้เลย เป็นผงปรุงรสตราทิพรสนั่นเอง และซองสีน้ำตาลค่ะ เป็นน้ำมันหอยชนิดผงตราทิพรสใช้ง่ายนะคะ เติมความอร่อยกับเมนูความอร่อยนะคะ กับอาหารของคุณจานโปรดให้เป็นจานอร่อยได้ง่ายๆเพียงแค่ฉีกซองแล้วก็เทลงกระทะหรือว่าจะแกงจืดแกงส้มอะไรแบบนี้ ก็อร่อยทุกเมนูเลย วันนี้แจกฟรีนะจ๊ะมารับกันก่อนได้ที่บูธของเราอยู่ทางด้านนี้เลย เดินตามเสียงประชาสัมพันธ์นี้มาได้ วันนี้แจกฟรีกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา และนอกจากนั้นนะคะ กิจกรรมพิเศษของเรามีเยอะแยะมากมายเลย จะมีการสาธิตนะคะ การทำอาหาร วันนี้มีเมนูไก่กระเทียมนั่นเอง โดยใช้ผลิตภัณฑ์ซองสีฟ้าที่แจกไปนะคะ เป็นตัวช่วยในการปรุงอาหารให้อร่อยในเมนูนี้ แล้วพิเศษไปกว่านั้นเลยนะคะ เรามาพร้อมกับศิลปินหนุ่มอารมณ์ดีนะคะ ใครๆก็ต้องรู้จักเป็นดาราหนุ่มรูปหล่อนะคะ นั่นก็คือพี่ตั๊กบริบูรณ์จันเรืองนั่นเอง ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
วันนี้ผมก็เดินทางมากันไกลเลยนะฮะจากที่กรุงเทพนะครับ เพื่อจะมาพบปะนะครับผมทุกท่านนะครับผมมาในวันนี้นะฮะมีของมาแจกนะฮะ ผงปรุงรสของเรานะครับ แจกกันฟรีๆเลยนะครับ วันนี้มาในวันนี้ เราแจกกันเลยนะฮะ ไม่มีการนำมาขายกันเลยนะฮะอ่ะเรียกลูกค้ามาเล่นเกมกับเราเลยดีกว่า
ขอ5ท่านค่ะ ไม่ซ้ำนะ ไม่ซ้ำค่ะ
มาเลยครับมาเลยฮะ ดูผมเป็นตัวอย่าง ง่ายๆเลยครับผม1 2 3เทพารสนี่เลย ชิมชิวชิมชิว
ยากไปไหมคะพี่ตั๊ก
นะ ชิมชิวกันตลาดค่ะ
นี่
อ่ะ1 2 3เอาเชฟ ใช่ดีฮะดีฮะเชฟ พารส ชิมชิว ชิมชิวกันตลาดค่ะ
โอ้โห
นี่ ถือได้ว่าน่ารักจริงๆเลยนะฮะ รับไปเลยดิ ง่ายๆเลยนะครับผม นำมาผัดนำมาไปปรุงอาหารที่บ้านนะฮะไม่ต้องไปใช้น้ำปงน้ำปลาน้ำตาลซีอิ๊วนะฮะมีแค่ซองนี้ซองเดียวก็อร่อยก็ได้แล้วนะครับ
ใช่เลยค่ะ
ง่ายๆเลยนะจ๊ะหยอกลงไปครับผมนี่พอแล้วครับ นี่นะครับนี่เลยนี่เลยนะฮะ เดี๋ยวลองมาชิมกันดูนะครับ
ค่ะ
อร่อยเลยนะฮะ มาในวันนี้เราแจกกันฟรีๆเลยนะครับ
ใช่แล้ว
ไม่มีการนำมาขายกันเลยนะฮะสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากกันด้วยนะครับกับผงปรุงรสของเรานะฮะ
ค่ะ
สามารถจะหาซื้อกันได้นะครับผมตามร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า ไม่อยากจะซื้อนะฮะมาในวันนี้มาที่บูธของเรานะครับเราแจกกันฟรีๆเลย
ใช่แล้ว
นะครับผมสุดท้ายนี้
ค่ะ
ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณจริงๆนะครับผม ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงตบมือให้คุณตาบริบูรณ์ค่ะ
บ๊ายบายจ้า
ขอบคุณค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากๆเลย เอาละค่ะสำหรับกิจกรรมของเราที่รถชิมชิวกลางตลาดที่ตลาดท่าม่วงนะคะก็สิ้นสุดลงแล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะขอบคุณพี่ตั๊กบริบูรณ์ด้วยที่มามอบความสุขความสนุกมาร่วมสนุกเล่นเกมกับเราที่ตลาดท่าม่วงแห่งนี้นะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราของทิพรสนะคะกับผงปรุงรสตราทิพรสและน้ำมันหอยชนิดผงตราทิพรสใช้แล้วถูกอกถูกใจอร่อยนะคะก็สามารถหาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านค้าร้านสะดวกซื้อนะคะทั่วไปตามท้องตลาดได้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วเจอกันตลาดหน้านะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ทิพรส